อืม สวัสดีครับอาร์ตครับพบกันทางช่อง ChukChukChannel เหมือนเคยครับวันนี้ก็มีผลไม้แปลกไม่แปลกมากแหละครับหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเนี่ยครั้งแรกนะครับก่อนอื่นมีคำถามครับผม ม้าอะไรเอ่ยสีแดง คำตอบก็คือ ม้าม่วงครับ <laughs> นี่ฮะทุกคนสี เป็นมะม่วงสีแดงครับ มันคือมะม่วงงาช้างแดงนะครับนี่ครับรูปร่างเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะมะม่วงงาช้างแดง นี่ ใหญ่มากเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่นะ อันนี้ทุกคนผมลองชั่งให้ดูนะตัวนี้ หนึ่งกิโลกรัมครับ มะม่วงหนึ่งลูกหนึ่งกิโลกรัมโอเค อันนี้เขาบอกว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากประเทศไต้หวันนะ อืมต้นกำเนิดจากประเทศไต้หวันแล้วตอนหลังมันก็ถูกขยายพันธุ์ออกไปทั่วโลกเลยก็มีปลูกกันแต่อันนี้ผมได้มาจากหนองจอกก็คือน้าเอามาฝากนะ ตัวนี้ปลูกอยู่แถวหนองจอกมินบุรีเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้างในเนี่ย มันสีเป็นยังไงแล้วก็รสชาติเป็นยังไงครับไปชมกันครับเดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันเลย ดูกันก่อนอื่นปอกเลยครับรออะไร อืมน่าจะยังไม่สุกมากนะตัวนี้ยังสียังขาวอยู่เลย อืม ว้าวโหเนื้อเหลืองมาก ชาบ ชาบมีอาชีพปอกผลไม้ขายได้นะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะโอเคพอครึ่งลูกพอ นี่ โอ้แต่ตรงนี้ตรงนี้น่าจะสุกๆแล้วนะเหลืองๆใช้ได้แล้วแต่หัวยังขาวๆอยู่ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันคน เนื้อหนามาก เฮ้ย เขาบอกว่าการขยายพันธุ์ของมันก็คือเหมือนทั่วไปแหละใช้เม็ดในการเพาะแล้วก็ ตอนกิ่งทาบกิ่งเสียบยอดอะไรประมาณนี้แหละนะ นี่เห็นเม็ดข้างในมันเลย โอเคตอนนี้เราก็มาชิมกันดีกว่านะฮะก็คือข้างในนี่เป็นสีแบบนี้เลยเหลืองตรงนี้ก็จะขาวๆนิดนึงตรงนี้อันนี้นะ โอเค หั่นมาชิ้นหนึ่งส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่วงหัวนะแล้วมากลางแล้วก็มาปลายเดี๋ยวเรามาชิมช่วงตรง กลางหัวกันก่อนดีกว่า อืม กรอบ คือกรอบเหมือนมะม่วงมันทั่วๆไปเลยกรอบแบบไม่ กรอบแบบไม่เหนียวไม่แข็งมากด้วยกรอบอร่อย อืม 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 ตรงกลางจะเริ่มแบบอมเปรี้ยวนิดๆอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆแล้ว แสดงว่ามะม่วงเนี่ยจะเป็นอยู่ในลักษณะที่ว่ากินสุกและจะหวานอร่อยมากแต่ถ้ากินดิบนะก็จะแบบออกมันๆเปรี้ยวๆแล้วจับจิ้มพริกกับเกลือเนี่ยอร่อยเลยเดี๋ยวเรามาชิมช่วงปลายฮะก็คือ ตัว ด้านล่างของมะม่วงกันนะฮะ อืม เปรี้ยว ด้านล่างนี่เปรี้ยวเลย ก็คืออร่อยสุดผม ชอบช่วงนี้นะก็คือช่วงบนมัน เนี่ยช่วงบนแต่ถ้าช่วงกลางก็หวานอมเปรี้ยวช่วงปลายนี่เปรี้ยวเลยถ้าทิ้งไว้สุกเนี่ยน่าจะหวานอร่อย สรุปก็คือกินได้ทั้ง มันแล้วก็ทั้งหวานนะ ปกติถ้าท้องตลาดก็ไม่ค่อยมีขายนะครับเพิ่งเห็น อร่อยใช้ได้ ก็โอเคนะครับขอบคุณสำหรับวันนี้ที่รับชมอย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ